สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอเป็น Toyota Corolla นะครับผม ปี สองพัน นะครับ ถือที่รู้จักกันในชื่อของ ไฮทอค นะครับ รถพร้อมใช้นะครับ ขับทางไกลได้สบาย เป็น ไฮทอค ตัวท็อปด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ ระบบไฟฟ้านะครับ หน้าต่างไฟฟ้า พวงมาลัย power มี เอ บี เอส นะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ เครื่องหัวฉีดนิ่งๆนะครับ รถใช้สองระบบนะครับ ทั้งน้ำมันและแก๊ส ประหยัดประหยัดกันเลยนะครับ ยุคนี้สมัยนี้ เกียร์ออโต้ก็เข้าใช้งานได้ปกตินะครับ เข้าครบทุกเกียร์ ภายในก็สวยแอร์ มีตำหนินะครับ แอร์ไม่เย็นครับผม แอร์มีแต่ลมนะครับ ต้องมาเช็คเติมน้ำยาหน่อยครับผม สีสันก็สวยงามผมไม่แตกไม่ร่อน ช่วงล่างดีนะครับ แม็กดี ยางดีสี่เส้นนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับผม ภาษีหกสามนะครับ สามารถโอนได้ปกตินะครับผม ต่อภาษีเป็นปัจจุบันก็โอนได้ปกติเลยนะครับ นะครับ รถพร้อมใช้พร้อมขับกลับได้เลยนะครับ ราคาก็แค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ มีตำหนิแค่ไปต่อทะเบียนกาเช็คระบบแอร์นิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวรถตัวเครื่องให้ใช้งานได้ดีเลยนะครับ รถรุ่นนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับผม ซ่อมง่ายไม่จุกจิกนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะได้ขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ